A3 Still Alive เกมมือถือแนว MMORPG จากค่าย Netmarble ที่เปิดมาแล้วมากกว่า 1 ปี เตรียมพลิกโฉมสู่เกม NFT Play to Earn ด้วยคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า Alive X Earn สายฟรีเล่นได้แน่นอน พร้อมแจกของรางวัลมากมาย ข้อมูลตัวเกมและวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับรางวัลจะเป็นยังไง เข้าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
Are you ready? The darkness is here. Prepare for chaotic battles. It's time to prove what you're made of. Survive and be the last one standing. A3 still alive.
สวัสดีเพื่อนๆชาว NFT gamer ทุกคนด้วยนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับเกม A3 Still Alive หนึ่งในเกมแนว MMORPG ที่ได้รับความนิยมมากๆจากทางค่าย Netmarble เพราะนอกจากจะมีกราฟิกที่ค่อนข้างสวยสมจริงแล้ว ยังมีเรื่องของระบบต่างๆ ภายในเกมที่น่าสนใจอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโหมด Battle Royale โหมด Dungeon โหมด Guild War และระบบล่าสุดที่จะไม่ยกมาพูดเลยก็ไม่ได้ นั่นก็คือระบบ Blockchain Based Economy หรือที่เราคุ้นเคยกันดีในชื่อของ NFT Play to Earn นั่นเอง ก่อนที่จะเข้าไปลุยข้อมูลกันแบบเต็มๆ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยไม่ได้จะมาชักชวนการลงทุนให้ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ เป็นเพียงแค่คลิปการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม A3 Still Alive ของค่าย Netmarble เท่านั้น ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ สิ่งที่ทางผู้พัฒนาเขาได้นำมาผูกโยงกับระบบ Blockchain Based Economy เนี่ยก็คือเหรียญของเกมที่มีชื่อว่า Inetrium มันคือสกุลเงินดิจิตอลที่เราสามารถหามันได้จากในเกม แล้วนำมาแลกเปลี่ยนเป็นไอเทมต่างๆ หรือว่าจะเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินในโลกแห่งความจริงด้วยการเทรดก็ได้นำมาสู่รูปแบบการเล่นเกมแบบ Play to Earn ที่นอกจากเราจะสนุกกับเกมแล้ว ยังสามารถสร้างรายได้กับมันได้ด้วย แล้วเราจะไปหา Inetrium ได้จากไหนบ้างคำตอบก็คือโหมด dungeon ใหม่ภายในเกมนั่นเองครับ โดยเจ้าโหมด dungeon ใหม่เนี่ยจะมีชื่อว่า Inetrium เหมือนกันกับชื่อเหรียญเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปจัดการ monster ในนี้ พวกมันจะ drop แร่ Inetrium ออกมาให้เรา ซึ่งเจ้าแร่ตัวนี้เราก็สามารถเอามาซื้อไอเทมเพื่อพัฒนาตัวละครให้เก่งขึ้นได้ นอกจากนี้เรายังสามารถเอามันมาแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ Inetrium ได้อีกด้วย แต่เงื่อนไขก็คือเราจะต้องมีปริมาณที่เพียงพอในการแลกเปลี่ยนตามที่ตัวเกมกำหนดก่อนนะครับ ถึงจะสามารถแลกเปลี่ยนได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเรามีแร่ 100 ก้อน แต่ถ้าทางตัวเกมบอกว่าการจะได้เหรียญ Inetrium 1 เหรียญจะต้องใช้แร่ Inetrium 1,000 ก้อน อันนี้เราก็ต้องกลับไปหามาใหม่ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นสถานการณ์สมมุตินะครับ บางทีถ้าเกมเปิดมาเนี่ยอาจจะใช้ในปริมาณที่น้อยกว่านี้ก็ได้ ถ้าหากว่าเราต้องการแลกเปลี่ยนเหรียญ Inetrium ไปเป็นแร่ Inetrium ภายในเกม ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการแลกเปลี่ยน 2 รูปแบบที่ว่ามาเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของค่าธรรมเนียมเพิ่มเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นการจะทำแบบนี้ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็เลยจะไม่ได้ในปริมาณที่เท่ากันตลอด เนื่องจากในเกมเนี่ยจะมีระบบสมดุลการปรับค่าธรรมเนียมด้วย ช่วงไหนคนแลกเยอะ ค่าธรรมเนียมที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะสูงขึ้น อีกหนึ่งข้อสังเกตที่ผมเองก็ยังไม่มั่นใจก็คือเราสามารถหา ขุดแร่อินเนเทียมโดยที่ไม่ต้องสู้กับ monster ได้หรือเปล่า เพราะว่ารายละเอียดในเว็บไซต์ของเกมเนี่ยเขาบอกแค่ว่าเราจะต้องได้จากการล่า monster เท่านั้น แต่พออ่านเข้าไปลึกๆ มันก็มีประโยคที่จำกัดความการได้แร่ด้วยการขุดออกมาเหมือนกัน ต้องรอดูอีกทีว่าถ้าเกมเปิดเนี่ยวิธีการหาแร่มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่านะนอกจากนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขายังได้บอกเอาไว้ด้วยนะครับว่าในอนาคตมีแผนที่จะปรับขยายการแลกเปลี่ยนเพื่อให้เชื่อมต่อกับเหรียญภายนอกในภายหลังเพิ่มเข้ามาด้วย หมายความว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าเหรียญ Initium จะเอาไปเชื่อมต่อกับเหรียญอะไรที่มีอยู่บนโลกความจริง เพื่อเอาไว้ขายหรือว่าเอาไว้เทรดแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยก็คงเป็นเหรียญเคลนั่นแหละครับ เพราะในกิจกรรมแจกของเกมนี้มีการร่วมมือกับทางเหรียญเคลด้วย ซึ่งถ้าใครเคยเล่นเกมเมียโฟมาก่อนเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกับเหรียญนี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว อันนี้คือหน้าตาของเจ้าตัวแร่อินเนเทียมนะครับ มันจะเป็นแบบว่าเหมือนก้อนทองแดงเนาะ แล้วมันก็จะมีแตกแขนงออกไป 2 ทางเนาะในเรื่องของวิธีการใช้งาน อันแรกก็จะเป็นการเอามาอัปเกรดนะครับ แล้วก็เอามาพัฒนาตัวละครเนาะ ส่วนช่องทางที่ 2 ก็คือแปลงเป็นเจ้าตัวเหรียญอินเนเทียม แล้วก็เอามาขายหรือว่าเอามาเทรดภายนอกเกมนั่นเองนะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลการอัปเดตเกม A3 Still Alive ในช่วงที่เขาเอาระบบ Play to Earn เข้ามากันบ้างครับ อย่างแรกแน่นอนครับที่เขาจะอัปเกรดนั่นก็คือการเพิ่ม dungeon ใหม่เข้ามานะ ก็คือ dungeon อินเนเทียม อันนี้เราก็เกริ่นข้อมูลไปเยอะแล้วเนาะ ซึ่งมันก็คือสถานที่หลักที่ใช้ในการหาแร่อินเนเทียมนั่นแหละ ต่อมานะครับสิ่งที่เขาจะอัปเดตก็คือการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เพื่อรองรับผู้เล่นเพิ่มเติมนั่นเองนะ โดยเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่จะเปิดเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็ได้เพิ่ม buff ตัวละครเพื่อให้เราสามารถตามผู้เล่นจากเซิร์ฟเวอร์เก่าให้ทันเข้ามาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม EXP ในการฟาร์มขึ้น 300%แล้วก็เพิ่มอัตรา drop อุปกรณ์เนี่ย 100%นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยก็มีบางคนที่ไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าถ้าจะเอาระบบ Play to Earn เข้ามาใช้ทั้งในเซิร์ฟเวอร์เก่าแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ย ผู้เล่นเก่าที่พัฒนาตัวละครมานานแล้วก็จะมีโอกาสในการหาเหรียญได้เยอะกว่าผู้เล่นใหม่ ด้วยความที่ว่าตัวละครเนี่ยมันมีพลังเยอะแล้ว เข้าถึงระบบภายในเกมเยอะแล้ว อันนี้ก็น่าจะแล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวผมก็แอบอยากให้เอาระบบ Play to Earn เนี่ยมาใช้เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ใหม่อย่างเดียวเหมือนกัน เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยจะได้เริ่มต้นไปพร้อมกัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้ากันบ้างครับ เพื่อที่จะรับของรางวัลที่ตัวเกมจะแจกมาเนะโดยการแจกเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือการแจกเหรียญเคลแล้วก็แจกไอเทมในเกมนะ แต่วิธีการเข้าร่วมเนี่ยแค่ทำอย่างเดียวก็เหมือนกับเป็นการเข้าร่วมทั้ง 2 กิจกรรมทั้ง 2 แบบแล้วนะครับ ขั้นตอนก็คือให้ทุกคนเข้ามาในเว็บไซต์สำหรับการลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในใต้คลิปเนาะ พอเข้ามาเนี่ยก็ให้เลื่อนลงมาตรงช่องที่เขาให้กรอกอีเมลของเรานะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะต้องเลือกอุปกรณ์หลักที่เราจะใช้เล่นเกมก่อนนะ ซึ่งมันจะมี 2 อันเนาะ ได้แก่ App Store กับ Google Play ส่วนใครที่เล่น Windows ก็ให้เลือกตามมือถือหลักที่ตัวเองใช้บ่อยๆก่อนนะครับ หลังจากเลือกอุปกรณ์แล้วก็ให้ทำการกรอกอีเมลลงไป ขั้นตอนนี้อย่าลืมตรวจให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ผิดเนี่ยตัวเกมเขาจะไม่มีการโยกของมาให้อีกบัญชีหนึ่งที่ต้องการนะ พอทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บก็ให้ติ๊กถูกตรงคำว่ายอมรับนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บก็กดลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเข้าร่วมกิจกรรมแจกของแล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันครับว่ากิจกรรมทั้ง2อันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างเนาะ มาเริ่มต้นด้วยที่กิจกรรมอันแรกก่อนครับ นั่นก็คือกิจกรรม A3X Clay นะครับ กิจกรรมนี้คือการแจกเหรียญ Clay 5 เหรียญนะครับ ตีเป็นมูลค่ารวมก็ประมาณ 208 บาทนะ แต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ราคาเหรียญช่วงนั้นด้วยนะ อันนี้คือไม่ได้ตายตัวขนาดนั้น โดยกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นการจับฉลากนะครับ เลือกผู้โชคดีเพียงแค่ 1,000 คนเท่านั้น ถ้าใครชนะกิจกรรมเนี่ยทางเกมเขาจะส่งอีเมลไปหานะ เพื่อที่จะเอารางวัลเข้าไปในกระเป๋าของเรา แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องระวังอีเมลจากพวกมิจฉาชีพด้วยนะครับ กิจกรรมที่2นะครับคือกิจกรรมการแจกไอเทมต่างๆ ที่ไว้ใช้ในเกมนะ ได้แก่บลูไดอา1,000 ชิ้น กล่องแหวนโบราณ1กล่อง กล่องสร้อยคอโบราณ1กล่อง ต่างหูโบราณ1กล่อง ขนนกแห่งการพิทักษ์หรูหรา5ชิ้น แล้วก็ทอง5ล้านก้อนนะครับ โอ้โห เยอะมากเลยเนี่ย แล้วก็การันตีโซสตาร์ Heroic 7ดาว1ตัวนะ เรียกได้ว่าแจกแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าใครพลาดเนี่ยถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหรียญ Initium กันบ้างครับ อันแรกนะครับ หัวข้อเดิมๆเลยก็คือ Initium เนี่ยมันคืออะไรนะ ตอบกันให้ชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ Initium เนี่ยเป็น Utility Token ของทาง Marblex นะครับ ที่พัฒนาขึ้นโดย Netmarble คาดว่าไอ้เจ้า Marblex หรือว่า Marblex เนี่ยน่าจะเป็นกระเป๋าหลักที่ใช้ในเกม Play to Earn เครือของ Netmarble ในอนาคตนะครับ ผมขอเรียกมันว่า Marblex ละกันนะ ซึ่ง Initium เนี่ยจะถูกนำมาใช้ในหลาย ๆ เกมนะครับ ตอนนี้เกมแรกที่พวกเขาเอามาใช้นั่นก็คือเกม A3 Still Alive ที่พวกเรากำลังจะได้เล่นกันเร็ว ๆ นี้ อันนี้เป็นขั้นตอนการซื้อขายแลกเปลี่ยนของเหรียญ Initium นะครับ 2 ช่องแรกคือภายในเกมเนาะก็คือการเอาแร่เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็เอาเหรียญเนี่ยมาแลกเปลี่ยนในเจ้าตัว Marblex อีกทีนึง ก็จากกระเป๋า Marblex เนี่ยไปแลกเปลี่ยนจากข้างนอกนะครับ พวก Binance พวก MEXC พวก CoinEx อะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้เป็นภาพสูตรคำนวณอัตราการแลกเปลี่ยนระหว่างแร่ Initium กับเหรียญ Initium นะครับ ใครที่เก่งคณิตศาสตร์หรือว่าเก่งการคำนวณเนี่ยก็สามารถมาลองคำนวณดูได้นะครับ เขาก็จะมีการแสดงความหมายของแต่ละสัญลักษณ์ให้อยู่นะ แต่สำหรับผมผมทำไม่ได้จริงๆ คือโคตรไม่เก่งคณิตเลย โดยเขาจะยึดตามอัตราแลกเปลี่ยนเหรียญ Initium ของวันนั้นด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าวันนี้คนแลกเปลี่ยนเยอะอาจจะใช้แร่เยอะขึ้นในการได้ 1 เหรียญ หรืออาจจะมีการใช้ไอเทมอื่นเป็นค่าธรรมเนียมพิเศษในกระบวนการนี้ด้วยนะ อันนี้น่าสนใจนะว่าไอที่บอกว่าจะใช้ ไอเทมอื่นมาเป็นค่าธรรมเนียมเนี่ยมันคือไอเทมอะไร อาจจะต้องเสียเงินในเกมด้วยหรือเปล่า พวกเหรียญทองอะไรเงี้ยมาผสมกับเวลาเราต้องการแลกเปลี่ยนจากแร่ไปเป็นเหรียญที่อยู่ข้างนอก ต่อมานะครับเขาบอกว่าจะมีการจำกัดการแลกเปลี่ยนด้วยนะ บอกว่าอาจจะมีการจำกัดปริมาณเหรียญ Initium ที่สามารถถลุงได้ต่อวันในแต่ละตัวละคร เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มันล้นตลาดจนเกินไปนะครับ อันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่ามันจะได้แบบว่าถ้าเกิดมีบอทเข้ามาอะไรเงี้ย มันจะได้แบบเหรียญไม่ออกเยอะเกินไปอะนะ ต่อมาเป็นเรื่องของแผนการใช้งานเหรียญ Initium นะครับ Initium เนี่ยจะถูกเอามาใช้ในช่วงแรก 1,000 ล้านเหรียญนะ แล้วก็จะถูกเอามาเพิ่มในเวลาที่ถึงความจำเป็นจะต้องเอามาขยายระบบนิเวศของเหรียญ อย่างเช่นการเปิดตัวเกมใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงภาพนี้ก็จะเป็นการแบ่งสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เนาะ ข้อแรกก็คือการหมุนเวียนผ่านการแลกเปลี่ยนกับไอเทมการเงินเกมเนี่ยก็คือเหรียญที่เขาจะเอามาใช้ให้พวกเราเล่นแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนั่นเองครับ ก็พันล้านเหรียญเนี่ยเราจะไม่ได้เล่นทั้งหมดนะ คือเราจะได้เล่นแค่ 770 ล้านเหรียญนะครับ สัดส่วนต่อ 100% ก็คือ 77% เนาะ แล้วที่เหลือล่ะเอาไปทำอะไร ที่เหลือนะครับ อย่างต่อมาคือการทำ marketing นะครับ หรือว่าการโปรโมทเกมทำให้เกมรู้จักในวงกว้างนะครับ ตรงส่วนนี้เขาจะแบ่งออกมาใช้ marketing ประมาณ 200 ล้านเหรียญนะครับ ถ้าคิดเป็นสัดส่วนต่อ 100% ก็ประมาณ 20% นะ อย่างสุดท้ายนั่นคือเขาจะเอามาใช้ในการเป็นค่าธรรมเนียมของแพลตฟอร์มนะครับ ใช้เหรียญประมาณ 30 ล้านเหรียญนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 3% ต่อ 100% เนาะ ซึ่งผมมองว่าไอ้ค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มเนี่ยมันน่าจะหมายถึงแบบค่า host เกมหรือเปล่า ค่า host เซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้นะ ต่อมานะครับเขาจะพูดถึงจุดเด่นของเหรียญ Initium นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ จุดเด่นแรกนะครับเขาบอกว่าเหรียญ Initium เนี่ยจะสามารถแลกเปลี่ยนเป็นไอเทมที่มีประโยชน์ในเกมได้ จุดเด่นข้อที่2นะครับนั่นก็คือเหรียญ Initium เนี่ยจะกลายมาเป็นสื่อกลางในเครือเกมบล็อกเชนของ Netmarble ในอนาคตนะหมายความว่าเหรียญเดียวเนี่ยจะสามารถไปได้ทุกเกมเลย คาดว่าน่าจะคล้ายๆกับเกมในเครือของ Chainweb เลยนะครับ ส่วนข้อดีต่อมานะครับข้อ3เนาะที่เขาบอกมา เขาบอกว่าเหรียญ Initium เนี่ยจะถูกเอามาใช้เฉพาะการแลกเปลี่ยนในเกม ใช้ในการตลาด ใช้ในภาษีค่าธรรมเนียมเพียงเท่านั้นนะ คือทาง Netmarble เนี่ยจะถึงแม้จะเป็นเจ้าของเนี่ยก็จะไม่สามารถขายโดยตรงในตลาดได้นะครับ ถือเป็นการบอกเราว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยจะไม่มีวันเทเหรียญเองเด็ดขาดเลยนะ ซึ่งอันนี้เราก็เชื่อมั่นไม่ได้ขนาดนั้นนะ ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับ แล้วก็ข้อดีต่อมานะครับ ข้อที่ 4 ก็คือเขาบอกว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกว่าจะพยายามรักษามูลค่าของเหรียญไม่ให้มันดิ่งจนเกินไปด้วยระบบภายในเกม และสิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับ ซึ่งเขาก็ซอยออกมาเป็น 3 ข้อย่อยๆนะ ข้อย่อยที่ 1 ก็คือเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ จะเริ่มมีการใช้เหรียญเพิ่มมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยจะมี use case ในการใช้เหรียญเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวละครมาซื้อขายกันในตลาด หรือว่าการเปิดตัวเกมใหม่ที่จะต้องใช้เหรียญเดียวกันทั้งหมดนะ ตรงส่วนนี้เนี่ยเขาคิดว่ามันจะมาช่วยพยุงไม่ให้ราคาเหรียญมูลค่าลดลงจนเกินไปได้นะครับ ข้อย่อยที่2นะครับเขาบอกว่ากรณีที่มีการกำหนดเงื่อนไขอื่นเพิ่มเติมเข้ามาในเกม เขาจะมีการปรับอัตราแลกเปลี่ยนของเหรียญภายในเกมให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น หรือว่า ทำให้มูลค่ามันสมดุลมากขึ้นนะครับ ประมาณว่าถ้าเหรียญตกต่ำเกินไปอะไรเงี้ยเขาอาจจะปรับอัตราการแลกเปลี่ยนใหม่ ให้มันดูคุ้มค่าหรือว่าให้คนเนี่ยเขาอยากจะมาลงทุนกับเหรียญนี้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่คิดว่าก็คงไม่ปรับบ่อยขนาดนั้นนะ ถ้าปรับบ่อยเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเกม Oracle มือนะ <laughs> คิดว่า Netmarble คงไม่ทำแบบนั้น อาจจะปรับนานๆทีครั้งอะไรเงี้ย แล้วก็ข้อย่อยที่3นะครับเขาบอกว่าเขาจะทำการออกแบบโครงสร้างของเหรียญนะครับให้เอื้อต่อคนที่จะเข้ามาเล่นเกมจริงๆ ไม่ได้เข้ามาเพื่อขุดเพื่อหาเหรียญไปขายเพียงอย่างเดียว หมายความว่าตรงส่วนนี้เนี่ยยิ่งมีคนขุดเหรียญมาขายเยอะเนี่ยเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับให้คนขุดอย่างเดียวเนี่ยลำบากขึ้น แต่คนที่เล่นเกมจริงๆเนี่ยจะเริ่มสบายมากกว่าเดิม ตรงส่วนนี้แหละที่ผมสงสัยว่าทำไมเขาถึงใช้คำว่าขุดนะทั้งที่ในตัวคลิปตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าจะได้เหรียญมาจากการล่ามอนสเตอร์งั้นแสดงว่ามันน่าจะมีช่องทางการหาเหรียญ2ทางนะนั่นก็คือการขุดกับการออกไปล่ามอน ต่อมานะครับ อันนี้เป็นคู่มือในการแลกเปลี่ยนเหรียญ Inertium ใน Marblex Wallet นะ ขั้นตอนแรกคือให้เราเข้าสู่ระบบการแลกเปลี่ยนด้วยการไปตรงเมนูด้านบนสุดของหน้าหลักเกมครับ มันจะมีเมนูร้านค้าอยู่นะ แล้วก็ไปตรงคำว่าโรงถลุง Inertium นะครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงแลกเปลี่ยนเนาะเขาบอกว่าถ้าหากต้องการแลกเปลี่ยนแร่หรือว่าเหรียญ Inertium ในเกมเนี่ยจะต้องไปทำการสมัครและเชื่อมต่อกับ Marblex Wallet ก่อนนะ เพราะว่ามันคือตัวกลางในการแลกเปลี่ยน แถมเขายังบอกด้วยว่า ID ไหนก็ตามที่ทำการเชื่อมต่อกับ Marblex Wallet เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับหมายความว่าเชื่อมแล้วเชื่อมเลยนะ คือเปลี่ยนกระเป๋ากับบัญชีไม่ได้ คิดว่าตรงส่วนนี้น่าจะทำไว้รองรับการขายตัวละครคล้ายๆกับเกม MIR4 ด้วยนะ ต่อมาเราจะมาดูเงื่อนไขในการแลกเปลี่ยนแร่ Inertium ไปเป็นเหรียญ Inertium กันบ้างครับ อย่างแรกคือเงื่อนไขแรกคือเมื่อทำการแลกเปลี่ยนอาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมนะ อันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะ อย่างที่ 2 คือ Inertium ที่ได้รับจากการแลกเปลี่ยนมาเนี่ยจะถูกเก็บไว้ที่ Marblex Wallet นะ ซึ่งเชื่อมต่อกับบัญชีเกมไว้อัตโนมัติ อันนี้เราก็เพิ่งรู้มาอยู่แล้วนะ อย่างที่ 3 คือสามารถแลกเปลี่ยน Inertium ได้สูงสุด 50 ครั้งต่อวัน อันนี้แหละที่น่าสนใจมากๆ เพราะถ้าใครเล่นเกม MIR4 เนี่ยเราจะรู้ว่าข้อจำกัดในการแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาจะใช้ตัวปริมาณเหรียญในการจำกัดนะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เขาใช้จำนวนครั้งในการแลกเปลี่ยนนะ ก็คือแลกเปลี่ยนได้สูงสุดไม่เกิน 50 ครั้งต่อวันนะ อันนี้คือในกรณีการที่เราจะเอาแร่เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นเหรียญนะครับ ต่อมาเรามาดูเงื่อนไขในการแลกเปลี่ยนเหรียญ Inertium ไปเป็นแร่ Inertium กันบ้างนะครับ เงื่อนไขแรกเขาบอกว่าเมื่อแลกเปลี่ยน Inertium เป็นแร่ Inertium เนี่ยเราจะได้รับแร่ตามระเบียบอัตราแลกเปลี่ยนของวันนั้นนะ ก็คือถ้าวันนั้นคนแลกเปลี่ยนเยอะก็จะได้เยอะได้น้อยประมาณนี้นะครับ คือมันจะไม่ได้แลกเปลี่ยนได้คงที่หรือว่าสมดุลขนาดนั้น คือการแลกเปลี่ยนปริมาณที่ได้มาเนี่ยมันจะแกว่งตามจำนวนคนที่ทำการแลกเปลี่ยนในวันนั้นนะครับ เงื่อนไขต่อมาครับเขาบอกว่าถ้าหากเราต้องการแลกเปลี่ยนเหรียญ Inertium ไปเป็นแร่ Inertium เนี่ยหลังจากแลกเปลี่ยนแร่ที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับจะต้องไม่เกินขีดจำกัดที่ทางเกมตั้งไว้นะ อันนี้ถ้าอธิบายง่ายๆก็เหมือนว่าในการแลกเปลี่ยนจากเหรียญไปเป็นแร่เนี่ยมันจะมีจำนวนจำกัดอยู่นะในการที่จะแลกเปลี่ยน ประมาณว่าสมมติว่าเราจะอยากได้แร่ 1 ล้านก้อนอะไรเงี้ยเราก็จะทำไม่ได้ใช่ไหมเราก็จะแลกในทีเดียวไม่ได้ เพราะว่าตัวเกมจำกัดไว้ให้แลกได้แค่ 100,000 ก้อนต่อ 1 ครั้งนะครับ น่าจะหมายถึงประมาณนี้ ถ้าเราอยากจะแลกเอาแร่1ล้านก้อนเข้าไปในเกมเนี่ยเราก็จะต้องทำการแลกทั้งหมด 10 ครั้ง ก็คือเสียค่าธรรมเนียม 10 ครั้งอะไรประมาณนี้นะ ผมคิดว่าเงื่อนไขตรงเนี้ยมันน่าจะหมายถึงแบบนี้นะ แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายครับเขาบอกว่าผลการแลกเปลี่ยนเหรียญ Ethereum เนี่ยจะแสดงในสกุลเงินที่ตัวละครของเราเองทันทีนะ อันนี้ก็หมายถึงคือแลกปุ๊บแลกเข้าเลย ไม่มีการรอใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันจะไม่ช้าเหมือนกับการที่เราเอาเหรียญเข้าไปใน Marblex Wallet นะ ซึ่งอันนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ คือมันจะแลกเร็วขึ้นอยู่แล้วนะ ถ้าแลกเอาแร่นะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ เกมนี้จะเปิดให้เล่นในรูปแบบ Play to Earn วันไหน อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในคำถามหลักของใครหลายๆคนเลยนะ ที่อยากจะเล่นเกมนี้ในระบบ Play to Earn ซึ่งก็ต้องขอบอกว่าเกมระบบ Play to Earn เนี่ยจะเปิดประมาณช่วงกลางเดือนมีนานี้นะครับ เพราะว่าทางกิจกรรมลงทะเบียนเนี่ยมันจะหมดตรงช่วงนั้นพอดีนะ แต่อันนี้อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะเสมอไปนะครับ บางทีมันอาจจะเปิดเร็วหรือว่าเปิดช้ากว่านี้ก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือภายในเดือนมีนาคม 2022 เนี่ยแหละครับ อดใจรอกันได้เลยนะ แต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็สามารถแวะเข้าไปเล่นเกมก่อนได้นะครับ แต่ว่ามันจะยังไม่ใช่เป็นแบบ Play to Earn นะ เพราะว่าตัวเกมนี้เนี่ยเปิดมาประมาณ 1 ปีแล้ว มันไม่ใช่เกมใหม่อะไรนะครับ คือเราสามารถไปเล่นก่อนได้ ใครอยากเป็นสายจริงจังก็ลองไปศึกษาระบบคร่าวๆก่อน เวลาเปิดปุ๊บเนี่ยจะได้เล่นเร็วกว่าชาวบ้านเขานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งคนที่กำลังอ่านบทความนี้ในเว็บไซต์ 2ID in 10 แล้วก็คนที่กำลังดูคลิปนี้บน YouTube ของช่อง CMOS Gaming ด้วยนะครับ ใครสะดวกติดตามช่องไหนก็แล้วแต่ทุกคนเลย เพราะว่ามันเป็นการสนับสนุนผมทั้งสองทางเลยนะครับ น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม